ลุกซ์น้องชายใบเตยร่ายยาวบอกหกเดือนทำเกือบหมดตัวเหตุให้พี่สาวรับงานเร็ว ลุกซ์น้องชายใบเตยร่ายยาวบอกหกเดือนทำเกือบหมดตัวเหตุให้พี่สาวรับงานเร็ว ทำเอาหลายคนทั้งแปลกใจและตกใจไม่น้อยที่หลังจากใบเตยสุธีวรรณกุญชร ได้รับการประกันตัวเธอก็มีงานร้องเพลงทันทีซึ่งขณะที่ใบเตยและดีเจแมน สามีต้องโทษอยู่ในเรือนจำนั้นทำให้ลุกซ์ชาญวิทย์ทวีสิน น้องชายใบเตยต้องกลายเป็นเสาหลักของครอบครัวในระยะเวลาหกเดือน ล่าสุดลุกซ์ชาญวิทย์ได้โพสต์รีวิวครบหนึ่งเดือนหลังจากที่พี่สาวได้รับอิสระภาพ แต่ยังต้องใส่กำไล อี เอ็ม อยู่ตลอดพร้อมยังอธิบายถึงเหตุผลที่ตนให้ใบเตยต้องรับงานเร็วทั้งๆที่หลายๆแนะนำว่าควรอยู่เฉยๆจะดีกว่าดังนี้ ลุกซ์ชาญวิทย์น้องชายใบเตยอธิบายว่ารีวิวครบหนึ่งเดือนหลังจากพี่เตยกลับมาอยู่บ้านวันนี้ สิบหก ทคหกสิบหก ของเดือนที่แล้วคือความเซอร์ไพรส์ที่สุดในชีวิตยังจำวินาทีรอศาลพิจารณ์คดีและพูดคำว่า อนุญาตปล่อยตัวชั่วคราวได้เป็นวินาทีที่บีบหัวใจที่สุดกุมมือพี่เตยแน่นภาวนาในใจแต่หูดับ ไม่อยากได้ยินอะไรทั้งนั้นสุดท้ายโชคดีก็มาหาครอบครัวเราบ้างดีใจมากๆชีวิตหลังจากนั้นคือคำว่าทุกอย่างเร็วไปหมดเร็วไปมากๆพี่เตยกลับมา เหมือนดวงอาทิตย์สาดส่องบ้านอีกครั้งหลังจากที่มืดสนิทเป็นสีเทามาหกเดือนเห็นได้จากความสดใส ร่าเริงของเวทมนต์และเพื่อนๆที่มาหาพี่เตยกันทุกวันในใจตอนนั้นคิดว่าจะทำยังไงต่อไป ไม่แน่ใจว่าพี่เตยจะทำงานอะไรได้บ้างจะมีโอกาสจากที่ไหนหยิบยื่นเข้ามา บวกกับลุกส์ไม่ทันได้วางแผนชีวิตเลยเพราะในใจไม่ค่อยมีความหวังเรื่องการที่พี่เตยจะได้ออกมา เพราะยื่นไปก่อนหน้าสองครั้งคือไม่เคยได้เลยแต่ชีวิตนี้ได้เจอคำว่าฟ้าหลังฝนแล้วเลยนะ พี่เตยได้รับโอกาสในการทำงานอีกครั้งแบบเยอะมากๆเลยซึ่งโอกาสเหล่านี้มาจากคนใกล้ตัวเพื่อน คนรู้จักคนที่เคยจ้างงานกันมาหรือง่ายๆคนที่รักและเชื่อในตัวพี่เตย ขอเอ่ยชื่อเลยนะคะพี่ตักตักพี่ป๊อปเจลอตติ้งน้องนัททิวพี่แอปเปิล ขอบคุณมากๆนะคะโดยเฉพาะพี่ตักที่ให้โอกาสงานแรกจนทำให้พี่เตยมีงานเข้ามาเรื่อยๆขอบคุณจริงๆหลายครั้ง ลุกซ์ได้ยินคนทั้งใกล้และไกลตัวพูดเรื่องลุกซ์รับงานให้พี่เตยเร็วไปควรให้อยู่เฉยๆ อย่าเพิ่งทำอะไรหรือพูดอะไร จริงๆลุกเห็นด้วยมากๆนะคะอยากทำแบบนั้นเหมือนกันแต่ลุกซ์จะบอกว่าที่ผ่านมาหก เดือนที่ลุกซ์ดูแลบ้านเองลุกซ์ใช้เงินเก็บของตัวเองโฮทุกอย่างไว้ไปเกือบหมดแล้วค่ะ ค่าใช้จ่ายต่อเดือนของลุกซ์ที่ต้องหามาจ่ายรายเดือนของทั้งครอบครัวคือเยอะมากๆแบบที่ลุกซ์ก็คิดว่าตัวเองคงไม่น่ารอดเกินสามเดือนแต่ลุกซ์สู้มากๆหกเดือนคือจะพูดว่าหมดตัว ก็พูดได้เลยค่ะเพราะฉะนั้นลุกซ์คงรอไม่ได้ค่ะถ้าพี่เตยออกมาแล้วได้รับโอกาส ในการช่วยเหลือครอบครัวช่วยลุกซ์และช่วยได้มากๆลุกคงมีความจำเป็นที่ต้องให้พี่เตยทำงานค่ะ และอีกอย่างงานร้องเพลงที่พี่เตยทำก็เป็นงานที่เขาทำได้ดีที่สุด และเป็นพลังใจที่ดีในการสู้ชีวิตต่อสำหรับคนเป็นนักร้องถ้ามีคนมาฟังมาดูตัวเองร้องเพลง คงจะเป็นพลังใจมากๆเลยจริงไหมคะลุกซ์เข้าใจทุกคนและขอบคุณมากๆสำหรับความหวังดี ยังไงก็จะพยายามดูแลพี่เตยและที่บ้านให้ดีเหมือนที่เคยทำมาตลอดนะคะ แต่ไม่ใช่ว่าทุกอย่างจะราบรื่นได้ดังใจนึกทุกอย่างนะคะระหว่างการปล่อยตัวชั่วคราว พี่เตยก็ต้องรายงานตัวกับศาลทุกวันที่ สิบห้า และใส่กำไล อี เอ็ม อยู่ตลอดกำไล อี เอ็ม ค่อนข้างหนัก สำหรับข้อเท้าขนาดตัวของพี่เตยพี่เตยน้ำหนัก สามสิบเก้าถึงสี่สิบ ตอนนี้น้ำหนักของกำไลก็ประมาณ power bank หนึ่งอัน ซึ่งลุกเห็นทุกครั้งเวลาขึ้นคอนเสิร์ตพี่เตยจะต้องใส่รองเท้าส้นสูงมากๆแต่เวลาจะยกขาหรือเต้น ก็ทำไม่ได้เต็มที่บางวันกลับมาข้อเท้าเป็นช้ำๆแต่พี่เตยก็ไม่เคยบ่นก็อดทนมากๆแล้วก็ ทุกวันนี้พี่เตยเข้ารับการรักษาตัวเองกับจิตแพทย์เป็นระยะเพราะเวลาหกเดือนในนั้นสำหรับพี่เตย ก็คงนานเหมือนหกปีก็ต้องพบหมอให้หมอช่วยเยียวยากันต่อไป ลุกส์ขอบคุณกำลังใจจากเพื่อนและคนรอบตัวมาตลอดที่ส่งมาให้เสมอดีใจที่ยังมีทุกๆคนอยู่ ชีวิตคงยากกว่านี้แน่ๆถ้าไม่มีทุกคนคอยรับฟังขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆสิบ คนที่สลับตัวกันไปเยี่ยมพี่เตยตลอดน้องครามพี่จ๋าพี่ตาน้องอีฟ ลุกส์ขอบคุณลูกค้าร้านแบรนด์เนมตัวเองและทีมงานมากๆโดยเฉพาะพี่เอลุกส์มีกินมีใช้ตลอดหกเดือนที่ผ่านมาเพราะมีลูกค้าเหล่านี้คอยมาช่วยเหลือ support ตลอด ขอบคุณมากๆจริงๆค่ะ และคนที่อยากขอบคุณมากที่สุดอีกสองคนคือพี่ดุกกับพี่มะลิ ไม่มีคำไหนจะอธิบายได้เลยความรู้สึกที่พี่ดุกและพี่มะลิช่วยหนูมาตลอดเป็นหก เดือนที่ได้กอดกันร้องไห้มากที่สุด ขอบคุณที่ดูแลเวทมนต์อย่างดีมากๆ ขอบคุณจริงๆค่ะ สุดท้ายลุกซ์ยังรอความหวังให้พี่แมนได้กลับมาเจอพี่เตยและลูกนะคะ อยากให้ครอบครัวพี่เตยได้กลับมาอยู่กันพร้อมหน้า พร้อมตาได้สมหวังอย่างน้อยลุกซ์ก็คิดว่า พี่แมนก็ควรได้รับโอกาสในการทำหน้าที่พ่อ ทำหน้าที่สามีและลูกที่ดีให้กับพ่อเหมียวแม่ป๋อง ลุกซ์ไปเยี่ยมพี่แมนทุกครั้งก็คิดถึงพี่ภูมิมากๆตลอด อาจจะเป็นเพราะลุกซ์รู้สึกว่าคนของลุกซ์กลับมาไม่ได้แล้ว แต่คนของพี่เตยยังกลับมาได้อยู่ เพราะฉะนั้นครอบครัวเรายังต้องสู้กันต่อไปนะคะ เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะหกเดือนที่ผ่านมา คงเป็นประสบการณ์ชีวิตที่เศร้าที่สุดแล้ว ไม่อยากแชร์ความเศร้านี้ให้ใครต้องทราบ แต่ถ้าใครอยากพูดคุยกับคนที่ผ่านเหตุการณ์แย่ๆมาได้ลุกซ์ยินดีรับฟังและกอดทุกคนจริงๆนะคะ จุดจุดจุดจากผู้ประสบความทุกข์ชื่อลุกซี่